สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฟื้นฟู Battery GS LN4 ดินแปดห้า โอเค เริ่มแรกเราก็มาวัดค่าดูก่อนครับ บวกคีบบวก ลบคีบลบ ดูซิค่าอยู่ที่เท่าไหร่ เก้าจุดสองโวลต์ หกร้อยหกสิบสอง หกร้อยหกสิบสอง ความต้านทาน หนึ่ง ซี ซี เอ โอเค หนึ่ง ซี ซี เอ นะครับ ก็แสดงว่าไฟหมด อันนี้แบตบอกว่า ปีหกห้า สิบสอง วันที่สิบสอง เดือนสิบสอง หกห้า หกหก อ่า หนึ่งปีมาแล้ว ลอกสติกเกอร์ออกครับ หลังจากนั้น เปิดฝาครับ ในเมื่อเราวัดค่าแล้ว เราก็เปิดฝา ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามยี่สิบนาที นะ ตีสามยี่สิบนาที กลางวันเราไม่มีเวลาทำ เดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆตอนกลางคืนนี่นะครับ ถึงจะมี อีกอย่างรถมันก็ไม่ค่อยดัง กลาง กลางวันรถมันจะดัง หนึ่ง ซี ซี เอ ดูซิว่าเราจะทำให้มันขึ้นไปได้เท่าไหร่ จำก็ไม่ติด ใส่ลูกใหม่อย่างเดียวเลยครับ ถึงจะติด ลูกค้า อืม ก็เดี๋ยวลูกค้าไม่ไม่รอครับ ลูกค้าบอกเปลี่ยนเลย ไม่ต้องจำสตาร์ทแล้วรอหนึ่งชั่วโมงโอ้โห ฝาข้างในยังใหม่กิ๊ก แสดงว่า ไม่มีการ เขาเรียกว่า ไดชาร์จมันไม่ร้อนเกิน มันไม่เกิน สิบห้าจุดห้า ไม่ใช่สิบห้า มันก็เลยไม่ร้อน วิ่งน้อย รถลูกค้ายังใหม่อยู่ โอเค เปิด ดูซิ ว่ามันจะ เดือดทุกช่องไหม อ่า ตอนนี้ผมเร่งไปที่สิบห้า แอมขึ้นไป สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ตอนนี้เร่งไปที่ สิบห้า อืม เดี๋ยว เรามาดูกัน ว่าน้ำมัน อือหือ โอ้โห อุตส่าห์หลบหลบมาทำกลางคืนแล้วยังมีเสียงเพลงเข้ามาอีก โอ้โห เดือดช่องหนึ่งช่องเดียว อืม อืม อ่า ช่องที่หก ช่องที่หกก็เดือด หนึ่งเดือด ตอนนี้หนึ่ง ซี ซี เอ หนึ่งเดือด สอง ยาง สามยาง สี่ยาง ห้าดัง ห้ายาง หกเริ่มมา มันต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่า ไฟมันหมด ตอนนี้เราเร่งกระแส ไฟอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า โวลต์ แอมมันขึ้นไปที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันจะมีช่องตันไหม มันจะร้อนไหม มันจะเหม็นไหม แต่บางลูก อ่ารถกระบะ ไซส์สามหนึ่ง อ่าวันนี้ ทำมันมีกลิ่นหน่อยๆ แต่ค่าออกมาดีเยี่ยมเท่ากับมือหนึ่งเลย แสดงว่าถึงจะเหม็นบางครั้งมันก็ไม่เสีย เพราะว่าค่า ซี ซี เอ มัน มันหกเจ็ดร้อย มันขึ้น อ่า แล้วมันก็เดือดปกติควันไม่มี แค่มันมีกลิ่น เหม็นนิดๆ อ่าหนึ่งเดือดหกเดือดครับ สองสามสี่ห้าไม่เดือดเลยอ่ารอต่อไป ตอนนี้แอมขึ้นไปที่สี่สิบห้า สี่สิบห้าแอมป์ วนอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า สี่สิบห้า สี่สิบหก อ่าตอนนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ปกติแล้ว เขาเรียกว่า เวลาไฟไม่มีแอมมันขึ้นมาไม่เท่ากันเดี๋ยวดูซิว่ามันจะ ตรงไหมรอบนี้ เรามาดูกัน ว่า มันเท่ากับสี่ตอนนี้สี่สิบแปด อือหือ สี่สิบแปดอะไรเจ็ดสิบแปดเลยครับ อือแอมขึ้นไปที่เจ็ดสิบแปด แต่ในตู้ขึ้นไปสี่สิบเก้า ก็ มันจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าแบตมันไม่มีไฟมันจะไม่แน่นอนมันจะไม่ตรงกัน ตอนนี้ตู้ขึ้นไปที่ห้าสิบอันนี้เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าแอมป์ แต่ไม่ต้องไปตกใจ มันจะขึ้นไปเท่าไหร่ก็ช่างมัน ตอนนี้หนึ่งกับหกเดือด หนึ่งเดือดหกเดือดสองไม่เดือดสามไม่เดือดสี่ไม่เดือดห้าไม่เดือดหกไม่เดือด แต่แอมขึ้นไปที่ตู้ห้าสิบสอง เดี๋ยวเราก็รอดูกัน ตอนใหม่ๆไฟมันยังไม่มีต้องรอ ผ่านไปหนึ่งปี อพอมันเดือดแล้วเราก็จะเห็นน้ำมันดันขึ้นมาว่าเราควรจะเติมน้ำไหม ตอนนี้มันยังไม่เดือด น้ำไม่ขาดดูจากช่องที่เดือด ลงนิดเดียวเองรถไม่ค่อยใช้แน่เลย เพราะรถใหม่อยู่ หนึ่งเดือดขวาสุดหนึ่งเดือดสองเริ่มมา สองเริ่มมาสามยังสี่ยัง ห้ายังหกมา เอ้ยห้ามาแล้วห้าห้าขยับมาติดหนึ่ง หนึ่งกับหก ชัวชัวครับเดือดชัว ตอนนี้ที่ตู้ขึ้นไปห้าสิบสาม ห้าสิบสามเมื่อกี้มันเจ็ดสิบเก้า เห็นไหมเจ็ดสิบเก้าตอนนี้ขึ้นไปแปดสิบสอง แปดสิบสองแอมป์ครับตอนนี้แปดสิบเอ็ด ถ้าตู้ห้าสิบสี่ ตอนนี้แปดสิบเอ็ดแอมป์แปดสิบสอง ไม่ต้องตกใจนะครับ ถึงแอมป์มันจะขึ้นมาเยอะ เพราะว่าไฟมันไม่มีมันก็ต้องอัดเต็มที่ มันก็เลยต้องอัดอยู่แล้ว ของเรารอบเร็วครับ ของเราไม่อยากช้า หนึ่งเดือดอ่ะสามขยับสองขยับ อืม โอ้สี่ขยับห้าขยับหกขยับเอาโอเคขยับทุกช่องแล้วตอนนี้ มาน้อยๆ หนึ่งกับหกมาเยอะ อ่าช่องที่ห้าเริ่มขยับ สองเริ่มขยับ สี่ก็ขยับโอเครอก่อนครับ ตอนนี้ขึ้นไปที่ห้าสิบห้า ที่ตู้ขึ้นไปห้าสิบห้า แอมป์จริง อยู่ที่แปดสิบสาม แปดสิบสามแอมป์ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะขึ้นเท่าไหร่ช่างมัน เราดูที่เดือด เอาช่องที่หกเดือดดี ห้ามาอ่า หนึ่งก็ มาชัวร์ สองก็ก็ขยับ สามขยับสี่ขยับ อ่าดูแล้วน่าจะขยับทุกช่อง นะ ตอนแรกนึกว่ามันตันสี่ช่องเลย ตอนนี้ไม่ต้องไปตกใจครับว่าช่องตรงกลางๆมันจะมาไม่ค่อยเดือด เดี๋ยวมันก็มาเอง มันเป็นแบบนี้แหละ หนึ่งกับสองเดือดดี สองเออหนึ่งกับหกเดือดดีอ่าสองกับสี่ เออสองกับห้าอ่าสามเดือดขยับ เริ่มขยับทุกช่อง หนึ่ง ซี ซี เอ ดูซิมันจะขึ้นไปให้เราเท่าไหร่ ตอนนี้ของทางร้าน แปดมือสองก็มีทั้ง มีทุกไซส์นะฮะ แอล เอ็น สี่ สามหนึ่ง กระบะ แอล เอ็น ห้า ก็มีครับ แบต เอ จี เอ็ม อ่า ตอนนี้มีอยู่สองลูกเป็นของ สาม เค กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู แบต เอ จี เอ็ม นะเป็น แอล เอ็น ห้า ใครสนใจก็ ทักมาได้เลยครับในภูเก็ต คุณภาพเกรด A เลยครับ เทียบเท่ามือหนึ่งเลยครับ ความต้านทาน มีปัญหาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ โอเค ตอนนี้เริ่มเดือดสม่ำเสมอ สอง สาม สี่ ห้า เริ่มมาแล้วครับ โอ้โห กำลังยิบยิบเลย โอเค บายใจได้ว่า มันไม่ตัน แบตลูกนี้ไม่ตัน ของเราสามคอนเซปต์ครับ ไม่ตัน ไม่ร้อน ไม่เหม็น ตอนนี้อยู่ที่แปดสิบสาม แอมป์อยู่ที่แปดสิบสามครับ แต่ตู้ขึ้นห้าสิบห้า โวลต์เราอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด สิบสี่จุดเก้า ขยับเนาะ นะ แปดสิบสาม แอมป์ครับ หนึ่งเดือด โอ้ย สองมา สามมา สี่มา ห้ามา หกมา โอเค มาสวยครับ มาสวย เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักหน่อย เราก็เติมน้ำกัน ไปให้ถึงขอบ ตอนมันยังไม่เดือดเรายังเติมไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ความสูงของน้ำกัน ว่าจะต้องเติมแค่ไหน ผมสันนิษฐานว่ามันเป็นแบตดี แบตปีเดียว อีกอย่างแผ่นธาตุก็ดูสวย รถลูกค้าบอกว่าเอาไปเข้าอู่เดือนนึง แต่ก็ขับออกมาได้ แต่อันนี้ไฟมันหมด ไฟไม่เหลือเลย อืมกำลังเดือดสวยเลยครับ ตอนนี้ เดี๋ยวให้แอมมันลงก่อน เดี๋ยวเรามาวัดค่าดู ว่าค่ามันจะ สวยแค่ไหน ถ้าแบตมันมีไฟ เยอะกว่านี้เราก็จะวัดค่าได้เลย แต่อันนี้แบตมัน เขาเรียกว่า แบตหมด เหลือหนึ่ง ซี ซี เอ ตอนนี้เดือดทุกช่องครับ ไม่ตันครับ ตอนแรกใจหายใจคว่ำสองสามสี่ห้านึกว่าตันซะแล้วไม่ขยับเลย ทำแบตมือสองก็ต้องใจเย็นนิดนึง แต่สำหรับผมอาจจะใจร้อน ไม่นิด <laughs> เพราะว่า มัน ทำหลายอย่าง อันนี้ก็ ทำสองวันก็ ทำไปสิบกว่าลูกไม่มีเวลาถ่าย เพราะว่าต้องรีบทำรีบ นานๆทีถึงจะถ่ายงานตี ตีจะอะไรเนี่ยตีสามสี่สิบแล้ว อันนี้แบบปีเดียว คิดว่ามันไม่เสียตันก็ไม่ตัน ไหนดูซิร้อนไหม ไม่ร้อนเย็นเจี๊ยบ เหม็นไหมไม่เหม็นเลยไม่มีกลิ่นเลย อันนี้ แอล เอ็น สี่ ของ จี เอส เดี๋ยว มันมี GS LN สี่ เอ็ม เอฟ Plus อันนี้ มันมีตัวใหม่กับตัวเก่า อันนี้ทำตัวใหม่ก่อน แต่มั่นใจว่าลูกนี้ผ่านแน่เลยถึงมันจะมีหนึ่ง ซี ซี เอ ม้วนแล้วมันเหลือเหลือมันไม่ครบ สิบสองจุดหก สิบห้าจุดสี่ แล้วตอนนี้อ่าแอมเริ่มลง ดูซิจะลงมาเท่าไหร่เมื่อกี้แปดสิบสาม แปดสิบสี่ เอาแปดสิบสองครับตอนนี้ เห็นไหมลงแล้วเริ่มลง แอมเริ่มลงตู้มันห้าสิบสี่แต่แอมจริงแปดสิบสอง แปดสิบสองแอมเพื่อนๆอาจจะงงว่าแอมตั้งเยอะแปดสิบกว่าแบตมันไม่พังเหรอ ก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็เดือดนิดๆมันก็ไม่ได้พังอะไรเห็นไหมเริ่มเดือดดีแล้วครับทุกช่องทุกช่องเริ่มเดือดดีแล้วโอ้โหไฟขึ้นแล้วเนี่ยเขียวปัดแล้วแป๊บเดียวเองจากหนึ่ง ซี ซี เอ อืมน้ำลดช่องนี้น้ำลดอันนี้ลดลดลดเดี๋ยวให้มันเดือดอีกสักหน่อยนึงเพราะว่าเวลามันเดือดแล้วมันจะดันน้ำขึ้นมาอีกตอนนี้แบตของเราก็สู่ภาวะน่าจะใช้ได้หนึ่งไม่ตันสองไม่เหม็นสามไม่ร้อนไม่ร้อนแต่บางลูกชาร์จนานเกินมันก็ร้อนนะครับแต่ไม่เสียแต่พูดถึงพอเราเริ่มทำตอนแรกๆมันจะรู้ว่าร้อนหรือไม่ร้อนคือเริ่มแรกเลยตอนนี้กำลังเดือดดีมากเลยดูแล้วก็น้ำขัดนิดหน่อยผ่านไปปีหนึ่งขัดนิดหน่อยเห็นไหมใสปิ้งเลยไม่ขุ่นไม่อะไรแต่หนึ่งหนึ่งกับหกก็ยังขุ่นอยู่เล่นเดือดอยู่สองช่องตอนแรกตอนนี้แอมมันยังไม่ค่อยลงมันแค่ห้าสิบสองอยู่ เดือดสวย ช่วงที่เอ่อช่องที่สองสามสี่ห้าเดือดสวย ยิบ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  ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ มีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาถ่าย ให้เพื่อนๆดู คลิปมันจะยาวทุกคลิปเพราะว่าจะไม่มีการตัดต่อ ห้าสิบสองอ้าวกำลังกำลังลงเลยครับห้าสิบเอ็ดโอเค แบตเริ่มกินแอมป์ละ กำลังเดือดดีสองสามสี่ห้า หนึ่งกับสองเดือดลูกเป็นลูกโป่งเลยบุ๋งบุ๋งบุ๋ง ตอนนี้ไฟของเราก็อยู่ที่ สิบสี่จุดแปด สิบสี่จุดเก้า ที่มันขยับอยู่ แอมก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ของตู้นะ แอมจริง มาดูแอมจริงซิ แอมจริงอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เห็นไหมลงแล้ว เริ่มลงแล้ว บนตู้อยู่ที่ ห้าสิบ อ่าตอนนี้ลงมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า โอเค แบตลูกนี้กินแอม ใช้ได้ ถ้ามันเลยทะลุ ไปก็แบตพัง แต่อันนี้แอมลง สวยสวยเดือดสวย เดือดทุกช่องไม่มีตัน ใจร้อน เดี๋ยวขอวัดก่อน วัดค่า ซี ซี เอ จาก หนึ่ง ซี ซี เอ ขึ้นไปที่เท่าไหร่ ในเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ตันแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดค่า ซี ซี เอ ครับ เพราะเรารู้ว่าไม่ตัน เดี๋ยวก็จะเติมน้ำ มาปิดครับ มันเริ่มลง เริ่มกินแอม อ่า ดูซิจากหนึ่ง ซี ซี เอ จะเด้งมาที่เท่าไหร่ โอ้โห เห็นไหมเพื่อนๆ แบตเต็มร้อย สี่จุดห้า ความต้านทาน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซี ซี เอ ความต้านทาน สี่จุดห้า แหม นี่ยังไม่ได้เคี่ยวน้ำเลย เทียบเท่ามือหนึ่งนะครับ แบตลูกนี้ โอเค หลังจากนี้เราก็ จะทำกัน เขาเรียกว่า เคี่ยว เราจะเติมน้ำก่อน นะ ดูที่ช่องแรกขาดแค่ไหน ไฟจะเข้ายากนิดนึง ขาดนิดหน่อยมันไม่เยอะ อาจจะมองลำบากนิดนึง โอเค ช่อง ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายไม่แห้ง เดี๋ยวดูกัน ไฟไฟฉายมันเสียแล้ว สั่งซื้อมาแล้ว ตอนนี้ก็ใช้สปอตไลท์ไปก่อน เนี่ยสปอตไลท์ <laughs> ใช้สปอตไลท์ส่อง มันเลยมองไม่ค่อยเห็น ช่องที่หกเต็ม โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วว่าแบตลูกนี้มันดี เราก็ไปต่อ หนึ่งเดือดสองเดือดสามเดือดสี่เดือดห้าเดือดหกเดือด โอเค วันนี้ก็ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยจากที่ผม อธิบายให้ฟัง โอเค คลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเคี่ยวทั้งคืน อ่า เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว แบตไม่ร้อนไม่เหม็น ฆ่าได้ ก็เคี่ยวไปจนกว่าน้ำจะเข้ม อ่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ